สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมา ดูนะครับสมาคม จีนเตี่ยอัน แห่ง ประเทศไทยนะครับ มีครับไทยกกเตี่ยอังตังเฮียหวย เตี่ยจิวฉีหวงเหมิงท้วงนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่ เมืองแต้จิ๋ว เพื่อ ร่วมประชุม อะไรหลายๆอย่างแล้วนี่คือ กรรมการทั้งหลายแล้วก็สีฟ้าๆนี่คือ ไกด์นะครับ ได้นำเรามาที่เมืองแต้จิ๋วนี่คือโรงแรมนะครับโรงแรมแต้จิ๋ว ปิงก้วงอะไรต่างๆเดี๋ยวผมพาท่านไปเที่ยวนะครับ นี่ครับคนนี้ก็คือนายกนะครับ นายกนี่โกเป่งลิม ท่านนี้คือนายกนะครับ กำลังคุยกันวิสาสะ แล้วก็นี่คือ รถที่เราจะเดินทางไป เที่ยวหรือว่าประชุมก็ประชุม กำลังเดินทางอยู่นะครับขณะนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับบรรยากาศ ขณะนี้นะครับ สมาคมเตียอันได้มาที่วัดแคเลงเอีย โดยมีสิงโตท้องถิ่นต้อนรับอยู่นะครับ นี่คือสิงโตของเมืองจีนนะครับ ดูสิงโตก็สวยงามมากเลยนะครับ ขณะนี้ก็อยู่ที่วัดแคเหลงเอียนะครับ นี่คือเมือง แต้จิ๋วนะครับดูครับเตี่ยจิ๋วบงหวย เดี๋ยวดูนะครับนายกเรากำลังเดินลงมาแล้วนะครับนายก สมาคมเตี่ยอัง และนี่คือ เจ้าหน้าที่และก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมเตี่ยอัง เดินลงมาแล้วครับนี่คนนี้ก็คือคุณจินดา อุปนายกนะครับนายรองนายก นี่ครับท่านนี้ก็เป็นนายกสุเทพนะครับ มาจากโคราชนะครับนี่ครับรูปหล่อนะครับ คนเสื้อเหลืองนั้นก็คือนายกนะครับนายกสมาคมเตี่ยอันท่านดู มาแล้วนะครับนายกเรา นี่คือมโหรีนะครับมโหรี และนี่คือนายก นายกคนเสื้อเหลืองนะครับเสื้อเหลืองคือโกเป๋งลิมนะครับ ทักทายกับเจ้าหน้าที่ของ เมืองแต้จิ๋วอยู่นะครับนี่คือนายกกิติคุณ ที่เดินไปอยู่นะครับ และกำลังเดินเข้าไปใน สถานที่นี่ครับคนนี้ก็หล่อ เสื้อเหลืองครับเสื้อเหลืองคือนายกของเรา โดยมีสิงโตนำหน้านะครับท่านดู ตอนนี้คึกคักนะครับที่ศาลเจ้าแชเหล่งเอียนี้ ที่ยืนแถวหน้านี่คือบรรดา นายก กิตติคุณนายก หลายๆท่านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของ สมาคมจีนเตียอัน ในประเทศไทยนะครับ เขาก็ได้เจ้าหน้าที่เขาได้คล้อง เหมือนกับเป็นการต้อนรับนะครับและนี่คือ ชาวเตียอันที่มา จากประเทศไทยเยอะแยะเลยครับท่านดู ก็ชาวเตียอัน ชาวแต้จิ๋วให้การต้อนรับอย่าง สมเกียรติอย่างเรียกว่าอบอุ่นนะครับ เสีย นี่ท่านนี้โอ้สุดยอดเลยนะครับ <laughs> ตอนแรกนึกว่าท่านนี้เป็นหลิวเตอร์หัวไม่ใช่มาดู
เป็นลูกน้องหลิวเตอร์หัวครับ
ท่านดูนะครับมีสิงโตกำลังเล่น ลีลาเหลือกินเลยนะครับท่านดู ข้างหลังก็มีการเล่นสิงโตส่วนข้างหน้าก็มีการต้อนรับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมเตียอันนะครับดูครับ ผมให้ท่านชมนะครับ นี่คือ พวกระดับอาวุโสของสมาคมจีนเตียอัน แต่ละคนก็ เรียกว่ามีสง่าราศีเลยทีเดียว ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ สุดยอดจริงๆ วันนี้อบอุ่นนะครับ ตอนนี้ อบอุ่นมากนี่คนเสื้อเหลืองนี่คือ คุณโกเป๋งลิมนะครับ เป็นนายกคนปัจจุบัน วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2567 นะครับ คณะสมาคมเตี่ยอันแห่งประเทศไทยเดินทางมาถึง แชเหล่งโกเบียท่านดูนะครับ แชเหล่งโกเบียคือแชเหล่งเอียนะครับ ท่านจะเห็นนะครับมี คนใหญ่คนโตในสมาคมเตี่ยอันมากันเยอะแยะเลย คนเสื้อเหลืองก็คือนายกนะครับ มาจากหลายๆจังหวัดในสมาคมจีนเตียอันในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชม ในศาลนะครับ แล้วนี่ก็คือ สัวเถานะครับสัวเมืองแต้จิ๋วเตียจิวเซีย วังเบียหรืออะไรนะครับท่านดู นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศนี่คือคน ที่จีนนะครับประเทศจีนเห็นไหมครับ ตอนนี้สิงโตก็ได้หยุดไปแล้วนะครับ นี่ผมให้ท่านชมบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือบรรยากาศที่ สวยงามนะครับ วัดแห่งนี้วัด แชเหลงเอียนี่คือไกด์ของเรานะครับ โอเคนะครับ ยังมีนะครับยังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ มี สมาชิกสมาคมเตี่ยอังมาจากหลายๆจังหวัด ทั่วประเทศของประเทศไทยเลยนะครับ โอเคนะครับ
2 3 开始。
โย่ นี่คือการ คุยกัน การฉลองกันพบกันอย่างสนุกสนานนะครับนี่ โอเคนะครับ ศาลเจ้าอยู่ข้างในเนาะ ตอนนี้ผมจะพาท่านเข้าไปเที่ยวศาลเจ้าแชเหล่งเอี้ยนะครับ แชเหล่งเอี้ยนี่ก็คือ บุคคลผู้หนึ่งซึ่งสมัย ก่อนนะครับ คนจีน สัวเถานี้หรือแต้จิ๋วนี่ยากจนข้นแค้นนะครับ แล้วก็ได้เดินทาง หนีไปต่างประเทศ ทีนี้ก็ เป็นความผิด ต้องถูกประหารชีวิตถ้าใครหนีแล้วโดนจับได้ แต่แชเหล่งเอี้ยนี่เป็นบุคคลท่านเป็นผู้คุมผู้ครองเมืองก็ ปล่อยนะครับให้คนไปกัน เพราะว่าความยากจนข้นแค้นอะไรต่างๆเหล่านี้ จนกระทั่งตอนหลังก็มีคนเห็นท่านเป็นคนดี ก็เลยมาสร้างศาลเจ้าขึ้น และโดยเฉพาะคนที่อยู่เมืองไทย ที่ได้หนีไป ต่างพ้นทะเลนะครับ ก็ได้นึกถึงบุญคุณก็เลยมาสร้างศาลให้ท่านนะครับ เรียกว่า เป็นที่นับถือเขาว่าเวลามีงานต่างๆ ก็จะมีคนมาไหว้กราบไหว้กันเยอะเลยนะครับ นี่คือ เจ้าที่นะครับ อันนี้เจ้าที่ ขออภัยครับ เทพยดาฟ้าดินนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ อังแจเฮงเบีย นะครับ ดูเจ้าหน้าที่คนเยอะแยะ แล้วนี่ก็ บุคคลสำคัญ ของสมาคมเตียอันก็กำลังกราบไหว้แชเหล่งเอี้ยอยู่นะครับ ท่านดูนะครับ ตรงนี้ก็ติดกับแม่น้ำใช่ไหม เป็นสถานที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับ ผมให้ท่านชมบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ บรรยากาศดีมากนะครับ ถ้าได้มาเที่ยวเมืองจีนก็จะได้ มาชมอันนี้คือ แม่น้ำนะครับ แม่น้ำกว้างใหญ่เลยนะครับ ท่านดู กว้างใหญ่ไพศาลเลยท่านดูนะครับ โอ้โห ตรงนั้นเป็นสะพานไกลเลยนะครับ ท่านดู เดี๋ยวผมขยายให้ท่านชมนะครับ มองไม่เห็นเพราะ บรรยากาศขมุกขมัวนิดหนึ่ง ผมให้ท่านชมบรรยากาศนะครับ ที่สมาคมเดียอันนี่คนนี้คือคุณ เล็กศรีสกุลคุณเล็ก นายกนะครับ อดีตนายกที่เพิ่งพ้นตำแหน่งไป แล้วนี่ก็คือ นี่สมาคม ผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมเตียอันนะครับ แล้วเดี๋ยว พาท่านเข้าไปชมข้างในนะครับ ผมก็ถามเขาเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ตรงนี้คือ อังแจเหล่าเอีย อังแจแห่งเบียคือ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ขออภัยครับเป็น เหล่าเอียที่ใหญ่ที่สุดในแต้จิ๋วแห่งนี้นะครับผมพาท่านเข้าไปชม บรรยากาศข้างใน ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านดู เห็นไหมครับ เป็นศาลเจ้าที่ไม่เหมือนกับเมืองไทยนะครับ เหมือนสร้างแบบอลังการสวยงามเลยทีเดียว และนี่ก็คือ ศาล เห็นไหมครับสร้างอย่างสวยงามเลย แต่ก็คล้ายๆกับเมืองไทยนะครับท่านดู องค์ใหญ่ๆ3องค์ สง่างามมากเลยนะครับผมเข้ามาแล้วรู้สึกว่าทึ่งเลยทีเดียว เรียกว่าในเมืองแต้จิ๋วนี้เป็นเมือง เจ้าที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้เลยนะ เป็นที่ดังเลยนะครับ นี่ก็อีกองค์หนึ่งนะครับไต่เซียนางเอียอันนี้ก็ ถ้าให้ผมแปลก็ไม่ ขออภัยนะครับที่ไม่รู้ลึก เพียงแต่ผมจะเก็บบรรยากาศใน ศาลแห่งนี้นะครับ ถ้าอะไรที่ผมผิดพลาดก็ขออภัยนะครับเพราะไม่ใช่คนท้องถิ่น ไม่สามารถรู้ลึกอะไรได้นะครับ และนี่ก็หวยกงหวยม่า ซึ่งแปลว่าอะไรไม่รู้นะครับผมต้องขอ กราบท่านนะครับ หวยกงหวยม่า เดี๋ยวนะครับเราไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ อันนี้ก็คือยีเซียนางเอีย ซึ่ง ต้องขออภัยนะครับที่ไม่สามารถรู้ว่า องค์นี้คืออะไรและถามคน เจ้าหน้าที่ ก็คุยกัน ไม่สื่อภาษากันไม่ได้ อะไรชัดเจนเท่าไหร่ คนนี้หลิวเต๋อหัวนะครับคนนี้ <laughs> นายกของสมาคมเตียอันโคราชนะครับ ผู้มากความสามารถครับ